สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเมลอนนะคะ และรายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะไม่ว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะวันนี้นะคะเมลอนจะพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์ความอร่อยอาหารไทยนะคะ ในเป็นบ้านไม้นะคะ ที่อารมณ์เข้ามาแล้วเหมือนเข้ามาในยุค เก้าสิบ นะคะ ตอนนี้เมลอนอยู่ที่ร้านนะคะ ปัญนิพัฒน์ คาเฟ่ & เรสเตอรองต์นะคะ ใครจะคิดว่าแถวย่านบางคูวัดจะมีร้านแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ซ่อนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรให้อร่อยๆให้เรากินบ้างค่ะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.
ที่ร้านปัญนิพัฒน์นะคะ เขาปิดบริการทุกวันพุธนะ ส่วนวันจันทร์อังคารพฤหัสนะคะ เขาจะเปิดบริการก็คือเวลา สิบโมงนะคะ จนถึง หนึ่งทุ่มนะ แต่ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือจะเปิด เก้าโมงครึ่งนะคะ จนถึง สองทุ่มครึ่ง last order จะอยู่ที่ หนึ่งทุ่มนะคะตอนนี้นะคะเมลอนขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วนะ ก็คืออย่างที่บอกที่นี่จะเป็นบ้านไม้สองชั้นนะคะ ภายในร้านเนี่ยเขาตกแต่งเป็นแบบสไตล์วินเทจ เก้าสิบ นะคะ จะมีอุปกรณ์หรือว่าเป็นเครื่องตกแต่งนะคะ เป็นของโบราณ ไม่ว่าจะเป็นทีวีเครื่องฉายหนังนะ พิมพ์ดีด คือมีหมดเลยนะคะ เหมาะสำหรับถ้าเกิดว่าเราอยากจะมาจัดเลี้ยงหรือพาผู้ใหญ่นะคะ มาทานอาหาร ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่แนะนำนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็คือจะมีหิ้งพระด้วยนะคะ แล้วก็จะมีห้องไว้สำหรับ จัดเลี้ยงหรือว่ามากับเพื่อนๆมาปาร์ตี้ได้เลยนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะก็จะออกไปจะเป็นระเบียงนะคะ เหมือนว่าอารมณ์มามาแบบบ้านผู้ใหญ่ อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะที่มาที่ร้านปัญนิพัฒน์นะคะ อยากจะแนะนำก็คือเป็นระเบียงด้านนอกแบบนี้เลยนะคะ คือได้ feel แบบ บ้านแบบชนบทมากเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นเป็น open air นะคะ ไม่ได้มีแอร์นะคะ เป็นระเบียงเปิดกว้างเลย วันนี้วันที่เมลอนมาฝนตกนะคะ ก็อาจจะออกไปไม่ได้ทุกมุมนะ สำหรับเมนูอาหารที่นี่นะคะ ก็จะเป็นอาหารแบบว่าเป็น อาหารไทยพื้นบ้านแบบโบราณนะคะ แล้วก็คือจะเป็นอาหารแบบฟิวชั่นนะคะ เมนูแนะนำที่นี่เขาจะมีค่อนข้างเยอะ อย่าง signature ที่เขาแนะนำนะคะ ก็จะเป็นพวกปลากระพงนะคะ เมลอนสั่งมาเป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ ราคาอยู่ที่ตัวละ สามร้อยยี่สิบ นะคะ อีกหนึ่งเมนูแนะนำก็จะเป็นแกงส้มชะอมกุ้งนะคะ เขาบอกว่าทีเด็ดที่นี่พริกแกงเขาตำเองนะคะ ถ้าเป็นแบบถ้วยก็อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ หรือว่าจะเป็นสายที่ชอบปลาร้าเขาก็จะมีเป็นยำ ที่เป็นยำเหลาปลาร้ากุ้งสดเลย คือราคาไม่ได้แพงเลยค่ะ เริ่มที่ราคาแบบร้อยต้นๆค่ะ แล้วก็อีกเมนูที่เมลอนสั่งมานะคะ ก็คือจะเป็นเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะคะ เขาบอกว่าหมูกรอบนะคะ ที่ร้านกรอบนอกนุ่มใน เพราะว่าเป็นหมูกรอบที่เขาทำเองนะคะ แล้วก็นอกจากจะเป็นอาหารที่เป็นพวกเมนูแกงต้มหรือว่าเป็นทอดแล้วนะคะ เขาก็จะมีเมนูที่เป็นพวกอาหารจานเดียวด้วยนะคะ ก็คือราคาก็คือเริ่มที่หลักร้อย ไม่ ไม่ ไม่ได้แพงเลยนะคะ สำหรับคาเฟ่ค่ะ น่ากินทุกอย่างเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นี่เขาจะมีบริการนะคะ อย่างที่บอกเขาเป็นคาเฟ่นะคะ เขาก็จะมีเครื่องดื่มต่างๆที่คาเฟ่ทั่วๆไปมีนะคะ ก็คือราคาก็คือเริ่มต้นอย่างมัทฉะมะพร้าวนี้ก็คือเริ่มต้นที่ราคาแค่ เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วเขาก็จะมีพวกขนมต่างๆ มี toast วาฟเฟิลหรือว่าคอฟเฟิลไว้บริการด้วยนะคะ น่ากินมาก เมนูเครื่องดื่มก็นี่ค่ะ จะมี coffee non coffee มีอิตาเลียนโซดา สมูทตี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกขนมเค้กนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกขนมหวานต่างๆนะคะ อีกหนึ่งมุมที่น่าสนใจนะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะ ต้องเคยเห็นมาแล้วแน่นอนนะคะ ก็คือจะเป็นโทรศัพท์สาธารณะแบบหยอดตู้นะ แบบสมัยก่อนอ่ะเขาจะมีแบบที่เป็นการ์ดอย่างเงี้ยเติมเงินนะคะ แต่สมัยนี้ไม่เคยไม่เห็นไม่เห็นแล้วนะตู้โทรศัพท์แบบนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ใครทันบ้างเอ่ย เมนูแรกมาแล้วนะคะ ที่เขาแนะนำนะจะเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะคะหมูกรอบที่นี่ทำเองนะ ด้านบนก็คือจะพร้อมด้วยแบบพริกกระเทียมมาหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาชิมหมูกรอบนะ อื้อหือ กรอบสมชื่อมาก ตัวหนังนะกรอบมากแล้วก็เนื้อนุ่มนะไม่ได้แข็งหรอก แล้วหอมพริกกระเทียมมากเลยนะคะ รสชาติคือดีเลย เค็มกำลังดีกลมกล่อมมาก กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆอืม อร่อยมากเลยค่ะ อีกหนึ่งเมนู signature นะคะ เมลอนสั่งเป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ เขาจะเสิร์ฟมาคู่กับ น้ำจิ้มที่เป็นมะม่วงนะคะ มีถั่วลิสง มีพริกซอยด้านบนนะ จานนี้อยู่ที่ราคา สามร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อื้อหือ ควันฉุยเลยค่ะ หอมมาก เดี๋ยวชิมเนื้อปลาอย่างเดียวก่อนนะ ร้อนมาก เนื้อปลาสดมากเลยอะค่ะ หอมกระทะแล้วก็หอมน้ำปลามาก เดี๋ยวเราจะมาชิมคู่กับตัวน้ำจิ้มที่เป็นมะม่วงนะคะ อืม พอกินกับน้ำจิ้มมะม่วงนะ ก็คือ มะม่วงมันมีความเปรี้ยวใช่ไหม แล้วตัวส่วนน้ำจิ้มอ่ะ มันจะเป็นน้ำจิ้มใสๆอ่ะ ก็คือมีความอมหวานเล็กน้อยนะ กินจากกับปลาที่มีรสชาติเค็มนะ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ อีกหนึ่งเมนูที่แม่น่าสั่งมาจะเป็นแกงส้มชะอมกุ้งนะคะ เมนูนี้นะคะอยู่ที่ถ้วยละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ที่ร้าน recommend ว่าน้ำพริกแกงส้มตำเองนะคะ แล้วก็นี่เขามีการใส่ไหลบัวเข้ามาด้วยนะ แล้วกุ้งเขาแบบตัวใหญ่มากเลยเนี่ย อืม ด้วยความที่ว่าเครื่องแกงแกงส้มอะเขาทำเองนะมันก็เลยมีความหอม ของเครื่องแกงนะ แล้วก็รสชาติแกงส้มอ่ะ ก็คือไม่ได้เผ็ดมากนะคะ เปรี้ยวหวานกำลังดีเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากหาร้านอาหารแบบนั่งชิลๆนะคะ ในสไตล์บ้านไม้สองชั้นแบบเหมือนเข้าไปในยุค เก้าสิบ นะคะ แล้วก็อาหารไทยอร่อยๆที่ราคาไม่ได้แพงแบบนี้ก็อย่าลืมแวะกันมาได้นะคะ ที่ร้านปัญนิพัฒน์ คาเฟ่แอนด์เรสเตอรองต์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามพวกเรารายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักพบกับพวกเราได้ทุกวันเสาร์เวลา สี่โมงนะคะ ที่ช่องปลายทีวี ฝากกดติดตาม TikTok แอมบาราแสนดีกอดแฟนเพจอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of.